สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัวการ์ตูน ไข่ขี้เกียจนะครับกุเดทามะนะครับ เราก็จะเริ่ม จากภาพร่างแล้วกัน เพราะว่า เลือกหัวปากกานะครับ เลือกแบบที่จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเป็น เต็ม 100% นะครับ เส้นจะไม่แหลม แล้วต่อมาก็จะ วาด เป็นตัว ขอเส้นใหญ่อีกนิดนึง วาดเป็นตัวขึ้นมานะครับ เป็นคล้ายๆเลข0ก่อน อันนี้เป็นภาพร่างนะครับ จริงๆตัวนี้ไม่จำเป็นต้องร่างก็ได้ แต่ว่า เพื่อไม่ให้มันเบี้ยวเนาะ ต่อมาก็วาดขานะครับ วาดแขน วาดปาก ตาก็จะเป็น ขีดขีดนะครับ ถ้าทำตากลมๆเดี๋ยวมันจะดูแบบสดใสเกินไป แล้วมันจะ ไม่เป็นขี้เกียจนะครับ ต่อมาก็ไข่ขาวนะครับ ตรงส่วนของไข่ขาวเราอาจถ้าเป็นภาพร่างเราอาจจะวาดให้มัน ขีดทับเส้นตัวมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะมาวาดจริงๆกันอีกทีนึง ก็เอาเส้นที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอปรับขนาดนะครับ ด้วยวิธีการ เลือก layer นี้แล้วก็มาที่กากบาทนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถ่างหน้าจอได้ รูปมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดตกลง เราก็จะได้ตัวกุเดทามะที่ตัวใหญ่ขึ้น ต่อมาเราเลือกเป็น layer ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เริ่มวาดได้เลยครับ ผิด layer ใช้ layer 3นะครับตอนนี้ แล้วเราก็วาดไป ตัวกุเดทามะนี้เดี๋ยวใช้เป็น stable นิดนึงนะครับ เวลาวาดจะได้แบบ มีการปรับเส้นให้ smooth นะครับ จริงๆมันก็วาดไม่ยากนะครับกุเดทามะ แล้วก็วาดปาก วาดตาเป็นขีด แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ เพิ่ม layer นะครับ ย้าย layer ลงมาอยู่ด้านล่าง ปิดตา layer ที่2นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นเส้นสะอาดสะอาดแล้ว ต่อมาเราจะมาระบายสีนะครับ ใช้สีเหลืองที่ออกส้มๆนิดนึงนะครับ มาระบายในส่วนที่ เป็นไข่แดง ตรงนี้ก็จะ ให้ดูส่วนของ layer นิดนึงนะครับ ปรับ stable ลงนะครับ ไม่งั้นเส้นที่เราระบายไปมันก็จะหดลงหดลง ระบายไม่เต็มสักทีนะครับ อันนี้คือ layer ที่เราระบายจะอยู่ด้านล่างของ layer ที่เราวาดเส้นสีดำนะครับ ทำให้เวลาเราระบายแล้วมันจะ ทับกัน นะครับ เส้นสีดำจะทับสีที่เราระบาย ข้อดีของมันก็คือ ทำไมมันยังเหมือนติด stable นั่นไง ติด stable อยู่นะครับ ข้อดีของการที่เราปรับ layer ก็คือ เราจะระบายสีง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาก็ผสมสีให้ส้มอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับเส้นให้เล็กลง ระบายในส่วนที่เป็น เงานะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็นสีขาว ระบายในส่วนที่ เป็นไฮไลท์ คราวนี้เราจะใช้สีเทานะครับ สีเทา ผสมตรงนี้ มาระบายในส่วนที่เป็นเงาของไข่ขาวนะครับ เป็นเทาเข้มไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ต่อมาก็ <coughs> เพิ่ม layer นะครับ แล้วย้าย layer ลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเครื่องมือนี่ครับ เปลี่ยนเครื่องมือเป็นเครื่องมือเทสี แล้วก็จะผสมสีเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วก็เทลงไปปุ๊บ เป็น background นะครับ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือยางลบนะครับ มาลบตรงไข่ขาว ก็พยายามอย่าลบให้มันออกนอกเส้นนะครับ พอดีตรงนี้มันอยู่ใน layer ที่เป็น layer ของ background พอดีนะครับ ไม่ใช่พอดี ก็คือเราเลือก layer background ไว้แล้ว มันอยู่คนละ layer กับที่เราระบายสีนะครับ ทำให้เวลาเราลบมันก็จะไม่โดนตรงที่ระบายสีใน layer อื่นนะครับ จริงๆตรงนี้จะเป็นการลบสี background หรือว่าเป็นการระบายสีขาวก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ถนัด อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาโลโก้ของช่องมาใส่นิดนึง ยังไงอะ โอ้ พอใส่ layer แล้วไปไม่เป็นเลย ก็ลบให้สะอาดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไข่ขี้เกียจกุเดทามะนะครับ โอ้ ยังเหลือตรงปากนะครับ ลบตรงปากด้วยนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดเครื่องมือปุ๊บ สำหรับคลิปนี้วาดในแอปชื่อว่า Ibispaint นะครับ ก็ลองไปหัดวาดกันดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ